สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนับเพิ่มทีละ10ก่อนอื่นเลยเด็กๆคงสงสัยว่าทำไมเราไม่นับเพิ่มทีละหนึ่ง การนับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ จะทำให้การนับของเราค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน การนับเพิ่มทีละ10จะช่วยร่นระยะเวลาทำให้การนับของเรารวดเร็วยิ่งขึ้น การนับเพิ่มทีละ10คือเราจะแบ่งกลุ่มของสิ่งของมาเป็น10 10 10 แล้วนับเพิ่มไปนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆลองมองดูที่ตัวอย่างนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเรามี แอปเปิลทั้งหมดกี่ผล เด็กๆเห็นไหมคะว่าแอปเปิลค่อนข้างที่จะมีจำนวนมาก ถ้าเรานับทีละหนึ่งสามารถนับได้ไหม นับได้ค่ะเด็กๆ แต่มันจะทำให้เราเสียเวลา เรามาดูกันเลยนะคะ แอปเปิล1กองจะมีเท่ากับกี่ผลคะเด็กๆลองนับดูสิคะ แอปเปิล1กองจะมีเท่ากับ10ผลค่ะ เรามีแอปเปิลอยู่4กอง 10ผลบวกอีก10ผลเป็นแอปเปิล20ผล ไปกองที่3ค่ะ มีอีก10ผล บวกเพิ่มไปอีก10ผล ก็จะเป็น30ผล 30ผล แล้วก็บวกเพิ่มอีก10ในกองที่4ก็จะเป็น40ผลค่ะ เดี๋ยวลองไปดูที่ตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ การนับเพิ่มทีละ10การนับเพิ่มทีละ10จะเริ่มต้นนับด้วย10นะคะ ในแบบที่ตัวอย่างที่เรากำลังจะเห็นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลองนับพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การนับเพิ่มทีละ10เดี๋ยวเราไปลองดูที่แบบฝึกหัดเพื่อทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นค่ะ จากโจทย์นะคะ โจทย์ถามว่าเรามีแอปเปิลทั้งหมดเท่าไหร่ เราดูในกล่องก่อนนะคะ ในกล่องเรามีแอปเปิลที่ถูกนับไว้แล้วอยู่10ผลค่ะ และมีกองแอปเปิลอยู่กองละ10อีก2กอง เรานับเพิ่มขึ้นไปเลยค่ะ 10 20 30 คำตอบที่ได้ก็คือ เรามีแอปเปิลอยู่ทั้งหมด30ผลค่ะเด็กๆ ข้อต่อมานะคะ ข้อนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่า โจทย์ยังถามเราเหมือนเดิมคือ เรามีแอปเปิลทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ ในกล่องลังมีแอปเปิลที่นับไว้แล้วอยู่ 100 ผล และมีแอปเปิลที่เรายังไม่ได้นับอีก 3 กอง เรานับเพิ่มขึ้นไปเลยค่ะเด็กๆ 100 110 120 130 คำตอบนะคะ เรามีแอปเปิลทั้งหมด 130 ผลค่ะ โจทย์ถามว่าเรามีแอปเปิลทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ ในกล่องลังมีแอปเปิลที่ถูกนับไว้แล้ว 65 ผล และมีแอปเปิลที่ยังไม่ถูกนับอีก 5 กองด้วยกัน เด็กๆสามารถนับขึ้นไปเลยนะคะ เป็น 65 75 85 95 105 แล้วก็เป็น 115 ค่ะ คำตอบนะคะ เรามีแอปเปิลทั้งหมด 115 ผลค่ะเด็กๆ ข้อนี้นะคะ มีแอปเปิลที่ถูกนับไว้แล้ว 56 ผล เรานับเพิ่มไปอีก 4 กองนะคะ ที่มีกองละ 10 ผลเป็น 66 76 86 96 ค่ะ คำตอบก็คือมีแอปเปิลทั้งหมด 96 ผลค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหม เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ และหมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดที่ teacher ให้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลจะมาชวนเด็กๆนะคะ ไปทำงานในหนังสือแบบฝึกหัดกันนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ พัฒนาคณิตศาสตร์เล่มที่5นะคะ เดี๋ยวเราจะทำงานในหนังสือเล่มนี้กัน พอเด็กๆหยิบมาแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่3เลยค่ะเด็กๆหยิบหนังสือมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่3นะคะเลข3เด็กๆก็จะเห็นนะคะอันนี้นะคะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคำสั่งก็คือให้เด็กๆนับเพิ่มทีละ10นะคะนับทีละ10แล้วเขียนบอกจำนวนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะตัวหนังสือทีนี้ เมื่อกี้เราดูคลิปไปแล้วนะคะ การนับเพิ่มทีละ10เมื่อกี้คุณครูให้เด็กๆดูไปแล้ว ทีนี้เราจะมาเริ่มทำกันนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างอันแรกเนี่ยเขามีนกอยู่ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัว แต่ถ้าเด็กๆนับทีละตัวอย่างนี้มันเสียเวลาใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนับไปเลยค่ะ10 เห็นไหมคะ มีนก10ตัว นี่คือ10เด็กๆก็จะใส่เลข10ตรงนี้เป็นเลขอาราบิก แล้วก็เลข10ไทย แล้วก็เป็นตัวหนังสือคำว่าสออีบอ10ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูต่อไป องุ่นค่ะ องุ่น1พวงก็จะมีทั้งหมด10ลูก เรานับเพิ่มทีละ10ได้เลยค่ะเด็กๆนับพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ10 20มีองุ่นทั้งหมด20ใช่ไหมคะ20ลูก เพราะฉะนั้น20ต้องเป็น2นำ0ให้เราเขียนเป็นเลขอาราบิกก่อนค่ะ เลข2อาราบิกแล้วก็เลข0อาราบิก เห็นไหมคะ เป็น2นำ0ต่อไปเราจะเขียนเป็นเลขไทยมั่งค่ะ เลข2ไทยค่ะเด็กๆแล้วก็เลข0ไทย เห็นไหมคะ ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือมั่งนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือมั่งค่ะ20เป็น2นำ0เราจะอ่านว่า20นะคะ ถ้า2นำ0เราจะอ่านว่า20นะคะ เพราะคุณครูได้ยินหลายๆคนอ่าน2 10ไม่ใช่นะลูก เราอ่านว่า20 20เป็นตัวหนังสือมีตัวอะไรบ้างนะคะ ยออียีไม่เอกยี่ ยอก็คือยอยักษ์ค่ะ ยอยักษ์ยออีก็คือสระอี อ่านว่ายออียี ไม้เอกยี่ เห็นไหมคะ ยอยักษ์สระอีไม้เอกเราอ่านว่ายี่ ยี่อะไรคะ20ต่อไปสออีบอ10สอก็คือตัวสอ เสือ สระอีให้ตรงสอเสือนะคะ แล้วก็บอใบไม้สออีบอ10นะคะอ่านพร้อมกันอีกทีนึงค่ะ ยออียีไม้เอกยี่ สออีบอ10 20 เห็นไหมคะต่อไปแอปเปิลนะคะแอปเปิลในจานนี้นะคะ แต่ละจานจะมีแอปเปิลอยู่ทั้งหมด10ลูกเพราะฉะนั้นให้เด็กๆนับเพิ่มทีละ10ได้เลยนะคะ10ตามคุณครูเลยนะคะพร้อมกันเลย10 20 30ง่ายๆใช่ไหมคะ30เป็นอะไรคะเป็น3นำ0นะคะเด็กๆก็ใส่เลข3อาราบิก แล้วก็ใส่เลข0 นะคะ 3นำ0นะคะเดี๋ยวคุณครูใส่ให้ดู
เลขศูนย์ ไม่ใช่ 3 3 1
3นำ0เราอ่านว่า30ต่อไปก็เขียนเป็นเลขไทยค่ะเด็กๆเขียนเองได้ไหมคะเลข3ไทยแล้วก็เลข0ไทยนะคะ ต่อไปค่ะตรงนี้เป็นตัวหนังสือสอ อาม3สอก็คือสอ เสือ อาก็คือสระอา มอก็คือตัวมอ ม้า สออามอ3 3อะไรคะ30สอ อี บอ10 30ตรงนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนเองนะคะเลข3ไทยกับเลข0ไทยเด็กๆทำได้อยู่แล้วคุณครูเชื่อเก่งมากพอทำเสร็จแล้วให้เด็กๆค่ะที่รักเขียนชื่อของตัวเองนะคะให้เรียบร้อยแล้วก็ชั้นของเราออ่างจุดเลข3ขีดเครื่องหมายขีดขีดลงมาเครื่องหมายทับเนี่ยนะคะทับอะไรห้องอะไรนะคะพอเราเขียนเสร็จแล้วมันยังไม่สวยใช่ไหมคะนกกับองุ่นกับแอปเปิลมันยังไม่สวยเลยเด็กๆช่วยทำให้มันสวยหน่อยทำยังไงดีล่ะคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆระบายสีให้มันหน่อยนะคะเอาสวยๆนะลูกอย่าให้มันออกนอกเส้นนะคะอย่าให้เลอะออกมานอกเส้นนะคะ วันนี้เก่งมากเลยค่ะทุกคนนะคะวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ